สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มุมความสุขจูนก็จะพาเพื่อนๆ มารู้จักต้นบอนสีกันอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ชื่อว่า เหลืองเปรมากรนะคะ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะของบอนสีนะคะ ที่กำลังมาแรงนะคะ ราคาพุ่งขึ้นมาตอนนี้ 3,000 แล้วนะคะ ต่อต้นนะคะ ดูที่ความสมบูรณ์ของใบด้วยนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้ก็ประมาณ 500-600 แล้วนะคะเพื่อนๆ ความสวยของเขานะคะ อยู่ที่สีสันนะคะ ที่แปลกตามากๆค่ะ กระดูกของเขานะคะ กระดูกใบจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็ใบจะเป็นออกสีแดงนะคะ แต่ว่าแดงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีจุดแต้มเป็นสีแดงเข้มนะคะ อยู่บนเส้นใบเลยนะคะ และตรงสะดือใบนะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ เป็นจุดเลยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าตรงสะดือเขาจะเป็นจุดแดงนะคะ อันนี้คือความเด่นของเหลืองเปรมากรนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วกระดูกกับสะดือจะสีเดียวกันนะคะ แต่เหลืองเปรมากรนี่นะคะ สะดือใบเขาจะเป็นสีแดงค่ะ ตรงจุดเลยนะคะ และสีของก้านใบนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะเพื่อนๆ และปีกใบนะคะ ก็จะผ่าลึกลงมาใกล้กับสะดือใบเลยนะคะ เพื่อนๆ ลองดูสังเกตดูนะคะ ปีกใบจะลึกลงมาเลยนะคะ แล้วก็แหลมยาวออกไปเป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะ และในส่วนของลายจุดของเหลืองเปรมากรนะคะ ก็จะเป็นลายจุดสีแดง เป็นแถบยาวนะคะ คล้ายก้อนเมฆนะคะ จะเป็นแดงลายจุดยาวๆเลยนะคะ จะไม่เป็นเม็ดเล็กนะคะ จะเป็นแดงเข้มลายจุดยาวคล้ายก้อนเมฆเลยค่ะ นี่คือความโดดเด่นของเหลืองเปรมากรค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปดูอีกต้นหนึ่งก็คือขุนขจรเดชนะคะว่าซึ่งลักษณะต้นและสีของเขาจะคล้ายๆกันมากนะคะ แต่จะมีความแตกต่างกันตรงที่ลายจุดบนใบนะคะ และก็กระดูกสีของใบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าความแตกต่างของสองต้นนี้เป็นอย่างไรนะคะ และเราก็มาแนะนำเหลืองเปรมากรให้เพื่อนๆได้รู้จักและความสวยงามของเหลืองเปรมากรกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างระหว่างเหลืองเปรมากรกับขุนขจรเดชกันนะคะ ซึ่งลักษณะเขาจะคล้ายกันมากเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ นี่เลยอันนี้คือขุนขจรเดชนะคะ ลักษณะใบและสีของเขานะคะ สีของเขาคล้ายกันมากนะคะ คือสีเขียวอ่อนนะคะ แต่ลายจุดของเขานะคะ จะเป็นจุดเล็กๆบนใบนะคะ ส่วนกระดูกใบนะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งต่างจากเหลืองเปรมากรนะคะ เหลืองเปรมากรกระดูกใบก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราดูกันไปแล้วนะคะ นี่ค่ะคือจุดสังเกตของเหลืองเปรมากรกับขุนขจรเดชนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรามารู้จักความต่างของสองต้นนี้กันแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ